โอ้ย หมากพริก แต่มันแดงเป็นตาเผ็ดคักขนาดเนาะ สีสัน สีสันเจิดจ้าขนาด อันนี้ส้มผักเนาะ สำหรับคนที่ชอบส้มผักเนาะ ข้าวจี่ใส่ไข่นี่ เนาะ โอ้ย กินอยู่ กินอยู่ โอ้ สิเบิดแล้วตัวนี้ เนาะ ขายดีเนาะ ผักนี่เนาะ ผักสดเนาะ ผักปลูกเองเนาะ โอ้ เนาะ นี่ก็ข้าวจี่คือกันเนาะนี่ มาตรงนี้เพิ่นลาบหยังเนาะมื้อนี้ ลาบหมู ก้อยหมูเนาะนี่เนาะ แกงถุง ลาบถุงเนาะ
ป่นปลาเด้อจ้า แจ่วบองเด้อ
มีทุกอย่างคือเก่าเนาะ โอ้ นี่พี่น้องเอ้ย นี่จิหล่อเด้นี่ มาเป็นรถเลย
มีแต่โตขายผู้เดียว บ่มีไผขายมื้อนี้
กำลังลงเนาะ
จิหล่อเด้อพี่น้อง ตลาดป่าข่ามาโลด ไผต้องการโตละ 2 บาท
มาเป็นรถเลยเนาะ จิหล่อนี่เนาะ มาแล้วนี่เนาะ จิหล่อกำลังเทออกเนาะ โอ้โห เอา ไปแล้ว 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 เอา ไปแล้ว ไปแล้ว นี่เนาะ กำลังสินับ โตจักบาทละมื้อนี้
100 โตต่อ 130 จ้ะ
100 โตต่อ 130 เนาะ เพิ่นขายมื้อนี้ อยู่ตลาดบ้านสองคอนเนาะ โอ้ กำลังฮ้องอยู่ มี เอา เลือกเอา 130 เนาะ ขายเนาะ ช่วงนี้ก็มันเนาะ ช่วงนี้ขายเนาะ
นี่ใหม่ๆ คนนับให้ใหม่ๆ
ใหม่ๆ เลยนี่ ยังเต้นยังดิ้นอยู่ ร้อยละ 130 เนาะ
เป็นกิโล